ภาพล่าสุดน้องทิกเกอร์ ลูกชาย นิโคล โตมาหล่อแซงหน้าพ่อ แมวจิรศักดิ์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มากความสามารถเจ้าของฉายาแม่ไม้หน้าเด็กอย่าง นิโคล เทริโอ นักร้องสาวมีชื่อเสียงจากผลงานเพลงกับโปโลคลับและบุษบาหน้าเป็น และเป็นที่ทราบกันดีว่าแม่ไม้หน้าเด็กอย่าง นิโคล เทริโอ นั้นมีลูกชายสุดหล่ออย่าง น้องทิกเกอร์ วชิระปันพุ่ม ลูกชายคนเดียวกับอดีตนักร้องดัง แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดน้องทิกเกอร์ ลูกชาย นิโคล ยิ่งโตยิ่งเหมือนพ่อ แมวจิรศักดิ์ โดยงานนี้ นิโคล เทริโอ ก็ได้อวดภาพคู่ลูกชายและได้ระบุข้อความว่า แฮชแท็กยิงตุน magic journey แฮชแท็กนิคีทิกเกอร์ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาชื่นชมความงามหล่อของน้องทิกเกอร์อย่างมากมาย